สวัสดีครับร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมไอคลิปนี้เราจะพามาชมดอกลำโพง ที่เข้ามาใหม่นะครับผมว่ามัน เป็นสภาพยังไงนะครับ เป็นดอกลำโพง มือสองนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราพามาชมดอกลำโพงมือสองนะครับผมไออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวออกก่อน ครับเดี๋ยวลูกค้าถามอีก <laughs> ไอ้ดอกลำโพงที่เข้ามาใหม่ ดอกลำโพงตู้ลำโพงนะครับผม ก็มีดอกไอ้สิบแปดนิ้วนะครับผมมีสิบแปดนิ้วมีสิบสองนิ้ว ไอ้มีแหลมยูนิตนะครับผมมีแต่รุ่นยอดฮิตทั้งนั้นนะครับวันนี้ ไอ้ มาชมตัวแรกกันก่อนนะครับผมเป็นดอกสิบแปดนิ้วโอบอ้อมทำนะครับผมมันจะมีมาอยู่สองดอกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นดอกที่ซ่อมนะครับดอกที่ซ่อมแล้วใช้งานได้ปกติเรามาขายตามสภาพกันนะครับผมอ่า หน้ายังแข็งๆอยู่เลยนะครับอ่าเป็นดอกทำนะครับทำสิบแปดนิ้วนะครับเนี่ยอ่าเราซ่อมกันมาแล้วแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูที่ตูดนะครับผม อ่าที่ตูดนะครับทั้งสองทั้งสองดอกนะครับ อ่านี่ครับผมจะเป็นสิบแปดรุ่น ทำนะครับ ของอบอ้อมนะครับผม ไอใช้งานได้ปกติเราขายกันอยู่ที่ ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับดอกอบอ้อมทำคู่นี้นะครับคู่นี้เมื่อกี้ผมผมให้ดูแล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงลงไปแต่ละรุ่นนะครับว่ามีตัวไหนเข้ามามั่งนะครับผม อ่านี่รุ่นแรกกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทดอกซ่อมแล้วนะครับผม ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ต้องแจ้งให้พี่ๆทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมีบริการโอนและส่งไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับพี่ๆที่สนใจก็ ร้านหน้าร้านชัดเจนครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกงนะครับไม่หนีไปไหนแน่นอนครับผมอ่าเปิดมานี่ก็สามปีกว่าแล้วอ่านะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไป เป็นดอกสิบแปดนิ้ว คานิรุ่นอินทนนท์นะครับตัวนี้เป็นดอกเดิมนะครับผมย้ำว่าเป็นดอกเดิมสภาพนี้โอ้สวยครับผมสวยนี่ครับ นี่ครับบอกเลยว่าสวยครับหน้าแข็งปึ๊กนะครับผมนี่ครับ เอามาเพิ่งเข้ามาวันนี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับผม เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมเป็นดอกเดิมครับเนี่ย สวยๆเลยครับผม หน้านี่แข็งครับหน้านี่แข็ง มาดูด้านหลังกันกันก่อนนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับนี่ครับคอ คอเดิมทุกอย่างนะครับ มองที่รูก็จะเห็นวอยอยู่นะครับ อ่าก็จะเห็นวอยอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพลิกให้ชมนะครับ อยู่คนเดียวอาจจะลำบากหน่อยครับผมคนเดียว นี่ครับที่สวยแบบนี้แหละครับพี่นะครับ ครับสิบแปดนิ้วคานิรุ่นอินทนนท์นะครับผมไว้สี่พันสองร้อยวัตต์ โอ้แม่เหล็ก ไม่ธรรมดาครับผม สายโหดจัดเลยครับตัวนี้ แรงครับแรงตัวนี้ครับ นี่ครับ มีอยู่สองดอกดอกเดิมๆนะครับผม เข้ามาแค่สองดอกนะครับพี่ท่านไหนหาอยู่รีบจัดเลยครับ นี่ครับ คู่นี้แหละครับผมสวยๆแบบนี้แหละ นะครับ ครับ วอยเดิมครับวอยเดิมใช้งานได้ปกตินะครับขายกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทนะครับผม นี่แหละหน้าตึงๆเปี้ยๆอย่างนี้แหละครับผมนี่ครับ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสิบแปดนิ้วคานิรุ่นอินทนนท์นะครับผมอ่า ขออนุญาตข้ามตัวต่อไปนะครับตัวต่อมาก็จะมี เป็นของยี่ห้อ P Audio นะครับผมตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มนะครับ โครงปั๊ม P Audio รุ่นยูโรอ่า อ่ายูโร เอ่อ ยูโร ของ P Audio นะครับ จะมีอยู่สี่ดอก เป็นดอกเดิมนะครับย้ำว่าดอกเดิมสภาพสวยก็จะมีหมวกหมวกยุบนิดหน่อยแล้วก็ไปดันขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าดอกมันยังไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้แหละครับ สิบแปดนิ้วโครงปั๊มของ P Audio นะครับผมรุ่นยูโรนะมาดูตูดกันครับว่าเป็นรุ่นไหน ให้พี่พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับ อ่ายูโร รุ่น P Audio Euro อี ยู หนึ่งแปด แอล เอฟ นะครับผมรุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ นะตัวนี้จะตัวที่สวยนะครับผม อ่าพี่ให้ชมกันครับ นี่นี่ครับ สำหรับดอกยูโรนี่เราขายกันอยู่ที่ดอกเดิมๆนะครับหน้ายังตึงๆอยู่เลยครับสภาพก็ยังใหม่นะครับ ขายกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมมีอยู่สี่ดอกนะครับ อ่าราคาเบาๆ ใครชอบแบรนด์ของพีก็จัดได้ครับผมอ่า ส่วนต่อมาก็จะเป็นรุ่น หนึ่งแปดสี่สี่ของ P Audio เหมือนเดิมครับยี่ห้อเดียวกันนะครับ ค่ายเดียวกันครับแต่เป็นคนละรุ่นขึ้นมา ตัวนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยอ่าตัวยอดฮิตนะครับตัวนี้จะเป็นตัวยอดฮิตโซนภาคกลางนี่โอ้ชอบกันครับ ไอ้รุ่นดอกรุ่นนี้เป็นดอกเดิมนะครับเป็นดอกเดิมสิบแปดนิ้ว P Audio รุ่น หนึ่งแปดสี่สี่นะครับผมอ่าหนึ่งแปดสี่สี่นี่แหละครับหน้ายังเลื่อมอยู่เลยครับใหม่ๆนะครับผม นี่แหละใหม่ๆเลยครับดูจากกล้องนะครับผม กล้องนี้ชัดแจ๋วเลยครับผมไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูคอนะครับผมอ่า นี่ครับ คอยังเหลืองอยู่เลยครับสไปเดอร์ยังตึงหมายเลขยังครบนะครับเป็นดอกเดิมนะครับผม จักจะไปใส่ได้ถาดปิ่นลำโพงสอกันนะเดี๋ยวมาดูตูดกันครับผม อ่า นี่ครับ จะเป็นรุ่น <coughs> พี ซี เอ็ม พี ไอ หนึ่งแปด สี่ สี่ เอ็น นะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยถึงพันวัตต์ ดอกเดิมนะครับผม ดอกเดิมเราขายกันอยู่ที่ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับ P Audio พี ซี เอ็ม หนึ่งแปดสี่สี่ จากค่าย P Audio นะครับ ไว้สี่นิ้วนะครับผม ไว้สี่แม่เหล็กใหญ่พันวัตต์นะครับ อ่ะใครพี่กันตัวนี้ ครับพี่ท่านไหนชอบรุ่นนี้ก็จัดเลยครับโอ้โซนภาคกลางชอบกันจริงๆครับรุ่นนี้ รู้ก็ดีครับ ตัวนี้พอแล้ว ครับ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับคู่นี้ดอกเดิมนะครับผมอ่า อ่าข้ามถัดมาก็จะเป็น P Audio เหมือนเดิมครับส่วนนี้จะเป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วของ P Audio มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นไอ้ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี กับ สิบสอง อี สามร้อย เอส นะครับ อี หนึ่งสอง สามร้อย เอส จะเป็นดอกซ่อมนะครับผม ผมต้องย้ำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้รู้กันก่อนนะครับ ว่าได้ทราบกันก่อนว่ามันเป็นดอกซ่อม แต่ว่าใช้งานได้ปกติ แต่ราคาของใหม่มือหนึ่งทุกวันนี้ถือว่าราคาสูงมากนะครับผม ในสำหรับดอกสองรุ่นนี้ แต่สภาพนี้ก็คือเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆได้เอาไปใช้กันนะครับ ถึงจะเป็นดอกซ่อมแต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แนวเสียงก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม อ่า ดอก สิบสอง บี เอ็ม จะมีอยู่แปดดอกนะครับ เนี่ย จะเป็นแถวแรกนี่ครับ เนี่ยครับ ซ่อมมาแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ เอาผมให้ดูกัน นี่ครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัว บี เอ็ม ตักที่กันนะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่เขา พลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ของ สิบสอง บี เอ็ม นะครับผม ครับ ครับ อยู่กันน้อยครับผม ค่อยๆไปแล้วกันครับผม <laughs> ไปเร็วไม่ได้ครับ พนักงานเราไม่มีครับ อยู่กันสองคนครับผม <laughs> ครับ สิบสอง บี เอ็ม มีอยู่แปดดอกนะครับผมนี่แหละ ผมให้ดูสภาพนะครับ ซ่อมมาแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาของใหม่นี่โอ้ สองพันขึ้นครับ สองพันกว่าบาทขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคาสูงมาก ราคาของใหม่ <coughs> แล้วก็เอามือสองมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ขายตามสภาพกันไปใช้งานได้ปกติ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี ดอกซ่อมเราขายกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม ใครที่หาอยู่ก็จัดได้เลยครับผม อ่า เดี๋ยวข้ามมาก็จะเป็น ตัว <coughs> P Audio รุ่น อี หนึ่งสอง สามร้อย เอส นะครับผม จะเป็นรุ่น สามร้อย เอส นะครับ ตัวนี้เป็นดอกซ่อมเช่นกันครับ ซ่อมแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ งานงานเนียนๆนี่แหละครับ นี่แหละ ถือว่าก็โอเคอยู่ครับ ใช้งานได้ปกติอยู่ เราขายตามสภาพ กันไปนะครับผม นี่ครับ ให้ดูคอนะครับผม อ่ะ พีคเลยจัด <coughs> เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับผม อ่าพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาก็ ไอ้นี้ดอกสิบแปดนิ้วก็เราก็แจ้งราคากันไปแล้วนะครับผม มาถึงตัวสิบสองนิ้วของ P Audio กันแล้วนะครับนี่ครับแต่พี่เขาพลิกมาแล้วก็จะเป็น P Audio E หนึ่งสอง สามร้อย S ตัวสามร้อยวัตต์นะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ท่านไหนที่เคยใช้คงรู้ดีรุ่นยอดฮิตนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นดอกซ่อมมาแล้วนะครับเป็นมือสภาพมือสองเราขายกันตามสภาพ เราขายกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมรีบจัดเลยครับสงกรานต์แล้วถ้าส่งพรุ่งนี้ก็ยังทันนะครับผม ส่งพรุ่งนี้มื้อรืนอีกสองวันก็ยังทันอยู่คนส่งก็จะปิดประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับผมอ่า อ่า E หนึ่งสอง สามร้อย S ดอกซ่อมขายที่ดอกละไอหนึ่งพันสองร้อยบาท สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี ซ่อมแล้วก็ขายกันอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม อ่าถัดมาก็จะเป็นรุ่นบิ๊กครับรุ่นบิ๊ก รุ่นบิ๊กเป็นแหลมรุ่นบิ๊กรุ่น P Audio ยี่ห้อ P Audio รุ่น ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม <coughs> นะครับ ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับสภาพนี่เดิมทุกตัวนะครับสวยๆกันครับ สีด้านด้านตูดนี่ยังไม่ลอกกันเลยนะครับเนี่ยดูกันเลยครับเนี่ย มาพร้อมปากอลูมิเนียมนะครับผมเป็นปากอลูมิเนียมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ครับ เป็นปากลายเล่อลูมิเนียมนะครับเนี่ยผมเคาะให้ดูนะครับเคาะเอาหินเคาะให้ดู นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นปากลายเล่นะครับผมเนี่ยปากลายเล่นะครับผมเนี่ยแหละ เป็นปากมีเนียมเฉพาะปากนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับเป็นปากมีเนียมนะไม่ไม่ใช่ปากพลาสติกนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เราไม่ขอแยกนะครับผมเราจะขอขายไปพร้อมปากเพื่อว่า ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ซื้อไปแล้วเอาไปใช้กันเลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด ไอ แปดตัวนะครับผมนี่ครับ แปดตัว ขายพร้อมปากนะครับผมย้ำว่าขายพร้อมปากเอาราคาที่ถือว่ามันคุ้มๆไปเลยนะครับ พร้อมปากชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากครับผมว่ามันเป็นปากมีเนียมนะครับ ปากมีเนียมอ่านะครับ ปากละไอตูดพร้อมปากพร้อมใช้ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ใครรีบ จัดเลยครับผมสงกรานต์แล้วเดี๋ยวไม่ทัน นะครับถัดมาก็จะเป็นแหลมรุ่นน้องลงมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นอันนี้ฝุ่นหน่อยหนึ่งนะครับฝุ่นหน่อยหนึ่ง จะเป็นรุ่น P Audio ดี สี่ห้าศูนย์ ครับจะเป็นรุ่นรองลงมาอีกนะครับ ดี สี่ห้าศูนย์ นะครับมีอยู่สี่ตัว พร้อมปากนะครับตัวจะเป็นปากไฟเบอร์นะครับตัวนี้ เป็นปากไฟเบอร์ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม หาไอ้ ตลับเมตรวัดให้นะครับมันเป็นเป็นปากเท่าไหร่ พี่ๆจะได้เอาไปใช้ถูกนะครับ ครับจะเป็นปากสิบคูณสิบนะครับผมปากไฟเบอร์สิบคูณสิบนะครับนี่ครับ ปากสิบคูณสิบนะครับสภาพใหม่แต่ผมยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับ สภาพใหม่อยู่เป็นปากไฟเบอร์นะครับ อ่า มีอยู่สี่ชุดนะครับสี่ชุดสี่ตูดขายตูดพร้อมปากนะพร้อมใช้เลยครับผมอยู่ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับมีอยู่สี่ตูดพี่ท่านไหนสนใจจัดได้เลยครับผมอ่า จัดได้เลยนะครับผม อ่านะครับผม ส่วนรายการที่เพิ่มเข้ามาผมแนะนำผมขอแนะนำตู้ลำโพงที่ยังเหลืออยู่นะครับผม อ่าสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมก็จะเป็นตู้ ตู้กลางแหลมนะครับสองคูณหนึ่งนะครับแหลมยูนิตนะครับผม รูปทรงคล้ายๆก็คล้ายๆน่าจะคล้ายตู้เมจิกอาจารย์น็อตนะครับผมคล้ายๆนะครับคล้ายๆแต่แต่ไม่ใช่ของอาจารย์น็อตนะครับผม อันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับผม จะมีทั้งหมดอยู่ สิบหกใบนะครับผม อยู่นี่ก็แปดอยู่ฝั่งนี้ก็อีกแปดนะครับผมวางไว้นี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับด้านใน อ่าจะเป็นปากตรงนะครับจะเป็นปากตรงด้านในตะแกรงปั๊มนะครับนี่ผมถอดให้ดูนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ หน้าตาสวยครับนี่ครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์แขวนสามจุดนะครับผมอ่า จะเป็นนี่ครับดูข้างๆก็ได้ครับผมตั้งไว้ให้เปรียบเทียบกันนะครับผม รูปทรงสวยนะครับตัวนี้ นะครับรูปทรงสวยทันสมัยแขวนสามจุดนะครับ มีทั้งหมดอยู่สิบหกใบเราขายกันอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่ท่านไหนสนใจรีบจัดเลยครับผมแขวนได้ตั้งได้ครับตัวนี้แขวนสามจุดเป็นแขวนแต่ตัวแขวนรุ่นใหม่นะครับผม ถัดมาตู้ที่ยังเหลืออยู่นะครับผม ตู้ที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็นตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ เทอร์โบหน้าโค้งหน้าโค้งเหลืออยู่ แปดใบสุดท้ายแล้วครับผมแปดใบสุดท้ายแล้ว ขายกันแบบราคาเซลล์ไปเลยครับเซลล์คือลดราคากันไปนะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผม มีอยู่เหลือเหลือแปดใบ ปกติขายกันอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สุดท้ายก็จะมาขายกันตามสภาพนะครับผมอาจจะมี บินบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ขายไปกันไปตามสภาพนะครับ เหลืออยู่แค่ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทอาจจะเสียงดังหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าติดถนนใหญ่นะครับผม อ่านะครับ ตู้แผ่นดินไหวก็ยังอยู่กันที่ใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับตะแกรงปั๊มนี่แหละครับของค่าย พี เอส นะครับผมแหลกไม้ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ ไอชิ้นละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะครับผมมาเลือกเอาเลยนะครับผมกลางแหลมตู้เดียว ไอหนึ่งคูณหนึ่งก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ถัดมาตัวนี้โอ้ใหม่มากครับใหม่นี้จะเป็นสูตรผีกระแทกหลังนะครับดูสีนะครับดูสี ผมให้ดูสีนะครับ อ่าใหม่ๆแล้ว ยังกับไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้ มีอยู่สี่ใบผีกระแทกหลังสิบแปดนิ้วนะครับผม ขายกันอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมใหม่ๆเลยครับผมผมให้ดูนะครับ ตู้ตีใหม่ๆ นี่ครับ อ่าหนึ่งพันหกร้อยบาทครับผมรีบจัดเลยครับผมเอาไปเปิดสงกรานต์กันครับ นี่แหละใบละพันหกร้อยบาทนะครับผม อ่านี่แหละแหลกไม้ก็จะมีตัวร้อยสองร้อยก็ยังมีครับผมมาเรียกเอาเลยนะครับผมท่านไหนที่ชอบ นะครับตู้ ดับเบิลยู แปดสิบ ช่างเป๊กก็ยังมีอยู่สองเหลืออยู่สองใบนะครับตะแกรงปั๊ม ใบละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับตะแกรงปั๊มสภาพใหม่เหมือนกันครับตัวนี้ ดับเบิลยู แปดสิบ ช่างเป๊กนะครับผม หรือจะเป็นตู้เบสมิสเตอร์พอตนะครับผมมิสเตอร์พอตจะเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่สภาพดีมากครับผมเจ้าของเดิมใช้ไม่กี่งานนะครับเนี่ย ผมขายอยู่ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเนี่ยแหละตะแกรงปั๊มสภาพใหม่ๆครับ มิสเตอร์พอตตัวใหม่นะครับผม ตัวล่าสุดนะครับหน้าตาสวยครับผม ไอ้ที่สีแดงๆคือสีพลาสติกนะครับผม อ่านะครับ นี่แหละครับสวยครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวพี่ๆจะถามอีกว่าด้านหลังเป็นไงนะครับผมเนี่ยครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นสเปคสเปคก้อนขึ้นมานะครับสีเนียนๆนะครับสภาพที่ใหม่มากครับผมอ่า นี่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นตู้กลางแหลมสิบห้านิ้วมีอยู่สองใบนะครับใบละห้าร้อยบาทนะครับผมเป็นไม้ particle นะครับผมต่อสายให้เรียบร้อยจำสายใช้ได้เลยครับผม มีอยู่สองใบใบละห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย อ่านี่ครับผมกลางแหลมสิบห้านิ้วใส่หัวจรวดนะครับผมหรือใครที่ชอบเป็นตู้ลำโพงพร้อมดอก สิบห้านิ้วพร้อมดอก พี เอส นะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมเนี่ยแหละตะแกรงปั๊มเนี่ยแหละครับอันนี้ป้ายมันบังนะครับผมผมขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะครับ ตู้ พี เอส สิบห้า พร้อมดอกนะพร้อมดอกพร้อมใช้นะครับผมอยู่คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับ ผมย้ำว่าตะแกรงปั๊มราคาให้เราส่งท้ายกันให้เพื่อนๆพี่ๆได้ไปใช้สงกรานต์นะครับผม นี่แหละครับผม คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับผมมือสองนะครับมือสอง อ่าหรือจะเป็นตู้ลำโพงมือหนึ่ง เจ บิน สิบห้า นิ้วนะครับพร้อมดอกเราใส่ดอกให้พร้อมใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เราใส่ดอกพร้อมใช้ได้เลยครับเราแยกได้ทั้งตู้เปล่าและพร้อมดอกนะครับผม นะครับ พร้อมดอกพร้อมดอกนี่คือ ตกอยู่ใบละไอคู่ละนะครับผมคู่ละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม เจบิน สิบห้า นิ้วพร้อมดอกพร้อมใช้ของใหม่คู่ละ หกพันห้าร้อย ครับผมนะครับผม อ่าท่านใดอยากซื้อไปเปิดสงกรานต์ก็จัดเลยไม่ต้องรอครับมีของ อ่า เข้ามาชมถูกใจก็ยกขึ้นรถได้เลยนะครับผมนี่แหละครับงานเนียนๆครับผม ตะแกรงตะแกรงหกเหลี่ยมรูนะครับ สวยนะครับดอกจะเป็นดอกนาโนวานะครับผมที่เราประกอบไปให้ลูกค้านะครับ พี่ท่านใดสนใจก็จัดเลยนะครับผม พวกดอกลำโพงสิบแปดนิ้วก็ยังมีกันอยู่นะครับแต่ว่าสินค้า สินค้าที่เราเอามาให้ชมในคลิปนี้เป็นสินค้าที่อัปเดตที่ที่ ที่สินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม สินสินค้าที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็นพวกดอกลำโพงก็ยังมีเยอะอยู่ ท่านไหนที่สนใจหรืออยู่ใกล้นะครับผมก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผม นะครับผม ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรอัปเดตผมจะรีบ ทำคลิป ให้ได้ชมกันนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ